สวัสดีค่ะ นางสาวเอื้อมพรศรีสดนะคะนักศึกษาแพทย์แผนไทยรุ่น6ผลัด2สถาบันคลีนิคอโรคยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตทำเกลือสินเธาว์นะคะ เพื่อที่จะเตรียมไปสตุอีกรอบหนึ่งเนาะสัดส่วนของเราก็คือจะมีเกลือ2ส่วนนะคะ แล้วก็จะมีนมโค 100% 1ส่วน นะคะ วิธีการทำก็คือเราจะเทเกลือแล้วก็นมโคเนี่ย ผสมให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆทยอยเทลงไปนะคะ สลับกับนมโค เนาะ เวลากวนเราจะกวนไปในทางเดียวกันนะคะ ค่อยๆกวนให้สัดส่วน ของเกลือแล้วก็นมโคเนี่ยเข้ากัน เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนหมด เกลือ2ถ้วยของเรา กวนไปในทางเดียวกัน นี่นะคะเราก็จะได้เกลือสินเธาว์ที่เราใส่ส่วนผสมของนมโคเข้าไป1ส่วนแล้วก็เกลือ2ส่วนนะคะ หลังจากนั้นก็คือเราจะใส่ในภาชนะที่มีฝาปิดเนาะ เราจะปิดไว้อย่างเงี้ย3วันทุก3วันก็คือเราจะเปิดมาแล้วก็กวนผสมค่ะพอครบ3วัน ปุ๊บเดี๋ยวเราจะนำไปสตุเป็นขั้นตอนถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ชมอีกรอบหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ